มามามา อุ้ยยังนั่นปลากระป๋องสมัยใหม่บ่นั่น นั่นแหม่
อุ้ยบ่แม่นระเบิดบ่นั่น
เฮ้ยแม่นบ่หยุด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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออนทัวร์รั้วทหาร รายการสาระความรู้ทางทหารสไตล์อินดี้ครับกับผมหมวดตั้มคนเก่าคนเดิม วันนี้ผมขออนุญาตออกมานอกสถานที่นิดนึงครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะในพื้นที่อำเภอละหารทรายและอำเภอบ้านกวดนะครับ เพื่อมาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทุ่นระเบิดกับระเบิดที่มันยังหลงเหลืออยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่การสู้รบในอดีตนะก็จะมีหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมเนี่ยมาทำการเก็บกู้อยู่ณบริเวณรอบๆนี้นะครับผมมีหน้าที่มาเป็นวิทยากรให้กับชาวบ้าน เพื่อที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระเบิดว่าเมื่อเดินเข้าไปในป่า สมมุติว่าเดินเข้าไปปึ๊บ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 เอ๊ะเจออะไรแปลกๆอยู่ในป่านะเราจะมีวิธีการอย่างไรจะไปจับดีไหมถ้าเกิดจับแล้วมันจะระเบิดไหมอย่างนี้เราก็มีหน้าที่ในการให้ความรู้ว่าเมื่อไปเจอวัตถุประหลาดเหล่านี้เนี่ยที่มันอยู่ในป่าเราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะครับเพื่อให้มันปลอดภัยที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับไปเลย
มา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  อุ้ยยังนั่นปลากระป๋องสมัยใหม่บ่นั่น นั่นแหม่
ระเบิดบ่นั่น
เฮ้ยแม่นบ่หยุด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  เอา
ได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับวันนี้
ก็ เยอะค่ะ ได้รับความรู้ถ้าเราไปไปหาของป่าจริงๆในป่าถ้าเราเจอถ้าทำแบบนี้ก็ จะได้คนอื่นปลอดภัยด้วยค่ะ
อ่าโอเคครับ อย่าลืมเอาความรู้ไปบอกต่อชาวบ้านด้วยนะครับ ครับการใช้สื่อในชุมชนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญที่จะทำให้ข่าวสารในเรื่องของการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องทุ่นระเบิดนะที่ได้ทำการฝึกอบรมไปในวันนี้เนี่ยมันเข้าถึงนะครับชาวบ้านประชาชนทั่วไป ในกรณีที่เขาเข้าไปหาของป่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแจ้งเตือนด้วยวิธีการนี้ได้เพื่อให้ข่าวสารมันไม่คลาดเคลื่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ เสียงตามสายจากหอกระจายข่าวบ้านประไทยลมพลด้วยค่ะ
เมื่อเจอ อย่าจับ จดจำ รีบแจ้ง
ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่คลังเก็บทุ่นระเบิดที่ทำการเก็บกู้มาได้นะครับจากบริเวณพื้นที่ที่ เป็นสนามทุ่นระเบิดนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้ ที่เก็บกู้มาได้รอการทำลายเนี่ยจะมีปริมาณเยอะแค่ไหนนะครับในพื้นที่พื้นที่เดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับไปเลย ครับและตอนนี้วงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชนก็ได้ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากทุ่นระเบิดนะครับเนื่องจากว่าการแสดงเนี่ยเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ง่าย
ประชาสัมพันธ์บอกต่อถึงพี่น้องน่าจะยินเสียงที่ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วด้วย นะครับผมว่ามาให้ความรู้ นะครับเรื่องนะครับจะได้รับอันตรายนะครับจะได้รับผลกระทบนะครับทั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินนะครับเกี่ยวกับ
นะครับเราก็ใช้การบูรณาการร่วมกันในทุกภาคส่วนครับ
พิษภัยของวัตถุระเบิดนะครับก็เลยมาให้ความรู้กัน ก็ส่งผลกระทบนะครับผมต่อบุคคลนะครับผมต่อทรัพย์สินได้ด้วยนะครับยังไงแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงใยจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับผมให้พวกเราทีมงานวงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชนนะครับมาช่วยประชาสัมพันธ์นะครับผม
นะคะห้าเมตร หรือทำไว้ขีดมีสเปรย์สีแดง
อ๋อทำสัญลักษณ์ไว้ใช่ไหมคะพี่แพน
อ่าใช้หินล้อมบริเวณรอบวัตถุระเบิด หรือวัตถุต้องสงสัยนั้นๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าถ้าเราไม่มีสเปรย์สีแดงเราเราทำยังไงคะ
เราใช้กิ่งไม้ก็ได้ค่ะทำเป็นกระโจมหรือทำเป็นลูกศร
อ๋อ อ๋อ
ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการฝึกการแจ้งเตือนและให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอันตรายของทุ่นระเบิดให้กับพี่น้องชาวอำเภอละหารทรายและอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอย่าลืมจำให้ขึ้นใจสี่คำครับหนึ่งเมื่อเจอ วัตถุระเบิดหรือวัตถุต้องสงสัยที่คิดว่าจะเป็นระเบิด สอง อย่าจับหรือสัมผัสหรือทำให้สั่นโดยเด็ดขาด สาม จดจำรูปพรรณสัญลักษณ์หรือถ่ายรูปด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ แล้วเดินกลับไปในทางเดิม สี่ รีบแจ้งผู้นำชุมชนหรือหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเจ้าหน้าที่กู้ระเบิดในพื้นที่นั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์แจ้งเตือนและให้ความรู้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติครับก็จบไปแล้วสำหรับออนทัวร์รั้วทหารใน อี พี นี้ถ้าเกิดท่านชอบใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งช่องทาง Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา Channel YouTube ไทยไซออฟลพบุรีและ Facebook Fanpage ของ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ด้วยครับแล้วพบกันใหม่กับออนทัวร์รั้วทหารใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ